สวัสดีค่ะ
รายการสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังก่อนจะพบรายการต่อไป
จะพบรายการต่อไปดิฉันนักร้องหน่อไม้
ดิฉันนักร้องน้องไม้
ดิฉันนักร้องหน่อไม้ขอยืมไม้ร้องกันเวลา
เวลา สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะรายการมันแด
มันแด
ง
งค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction เพลงเกาหลีเพลงหนึ่งนะคะเป็นของจะเรียกว่าอะไรดีเป็นเจ้าชายแห่งวงการเพลงแต่ตอนนี้เขาผันตัวที่จะมาเป็น
เจ้าชาย
daddy แล้ว
ฮะ
daddy
อะไรอ๋อเป็น daddy
daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
อ๋อ daddy ที่แปลว่าแบบ
อืม
<laughs> คิดถึงแบบพรฮับขึ้นมาเลยอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยไม่ได้แม่พูดไม่ได้
<laughs> บอกก่อนนะคะคลิปนี้นะคะอาจจะมีแบบว่าคำโยคำหยาบนะคะน้องๆคนไหนนะคะอายุยังไม่ถึง18นะคะกรุณาพาลากพ่อลากแม่ลากพี่ลากน้องนะคะเข้ามานะคะเพื่อเป็นวิจารณญาณในการรับชมร่วมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษามือ
ภาษามือภาษามือนะคะ
<laughs> บอกไว้ก่อนนะคะ
บอกไว้ก่อนนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะคะว่าภาษามืออันเมื่อกี้ไม่จริงนะคะอย่าไปเดากันสุ่มๆนะคะ
คือกระเทยความหมายคือตอแหลนะคะ
นะคะ
นะคะถูกต้อง
ก่อนอื่นฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องเราก่อนนะคะ
นะคะสำหรับพี่แองเจลิน่านะคะก็จะ มาดู daddy ชื่ออะไร
Daddy ชื่อ Daddy you know นะคะณจุดนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่านะคะ MV นี้เนี่ยอาจจะยาวหน่อย
แล้วมาขายของหรือเปล่า <laughs> ทำไมแบบ
ณ
ณจุดนี้นะ
จุดนี้ไปดูกันเลยค่ะ
บัตรจะฟังก็ฟังเลยอ่ะ
ฟัง
ในตรอกเหรอ
ในตรอกไดอะกอน
อุ๊ย
Daddy ปะล่ะ
อุ๊ยเด็ดดีมากอ่ะ นี่กำลังหาซื้อแบบว่าไม้กายสิทธิ์เหรอ น่าเห็นไหมเมื่อกี้อะไร
เขาไม่ให้พูดชื่อ
อุ๊ย
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ตายแล้ว ผู้คุมวิญญาณนี่
โอ้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
นี่ไม่ใช่ผู้คุมวิญญาณนี่คือ ผู้คุมหัวใจ
อ๋อ
อันเนี้ย make sense ปะ กลางร่มสองข้างแต่ว่าเดินตรงกลาง
เออไม่ make sense อะ คืออะไรอะ ดูเป็นมาเฟีย คือคนนี้ก็แดดดีนะได้อยู่
แดดดี บางครั้งก็บางวันก็แดดไม่ดีบางฝนก็ตก
<laughs> บางวันก็หนาว
บางวันก็หนาว
นี่คือประเทศไทย
นี่ <laughs>
มีดเสียบเหรอ
Oh my god
อุ้ยดูแบบ inner อุ้ย inner แบบ inner ฆาตกรมากเมื่อกี้
ทุกคนต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้มันอ่ะ18บวกนะคะ เพราะว่าคลิปต้นฉบับเนี่ยเขามีการจำกัดอายุคนดูด้วยเนาะ
โดยที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะน้องๆอายุไม่ถึง18ค่ะลากพ่อลากแม่ลากพี่ลากน้องหมด
มันอาจจะมีภาพอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะที่จะดูนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายเมืองไทยอ่ะเนาะ ของเกาหลีด้วยแหละ เขาก็เลยจำกัดอายุ
อุ้ยโดนมีดแทงจริงด้วย
พวกหล่อนที่อายุต่ำกว่า18ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
<laughs> อุ้ย
ภาพดีมาก ดูแสง ดู การทำสีดิ
มวยไทย
เพราะคนไทยแปลว่า
อิสระ
มุมกล้องดีมาก ดูดิ ฉันว่ามันคืองานศิลปะ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงไอตัวร้ายเมื่อกี้ เล่นบทฆาตกรเหมือนมากอ่ะพูดจริงๆสีนุ่งสีหน้าไปหมดเลยเมื่อกี้เอาจริง
ปกติแล้วอยู่ในลิฟต์กัน2คนจะไม่ตีกันแบบนี้นะคะ
<laughs> อืม
อ๋อ ฉันรักสีสักหลาด
เลิศ เลิศ ดูเป็นสายลับดูแบบว่า มีความมาเฟียเป็นสายลับเป็น007เป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ
ภาพสวยเนาะ
อืม Thank you for this.
Thank you for like. Thank you for subscribe. Thank you for share.
Thank you ค่ะ เออเออ มีดกับดาบเอ้ยไม่ใช่ปืน ปืนกับมีดอะไรจะสู้ปืนฉันถามอ่ะ เออเลิศ ชอบ pattern นี้
แจ๊สมันหนึ่ง
ฉันชอบ pattern นี้ฉันชอบ pattern นี้ฉันชอบ pattern อุ้ย ไอ้นี้สวยมากอ่ะ
แซกเมื่อกี้ดีมากเลยแซกโซโฟนนะเนาะ
ใช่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  สวยเนาะ
สวยดูดิ
ดูภาพสวยมากเลยอะ หัวเราะทำไม โอ้ <laughs>
นี่คือการปฏิวัติ MV เลยนะปกติเกาหลีเขาจะไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเออ
เนาะ
มันก็ไม่เชิง มันเหมือนจีนจีนด้วยแหละ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ยากุซ่าน่ะพูดถึงอ่ะ เหมือนดูอ่ะ เพราะที่จริงเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาก็ไม่ถูกกันแต่ไหนแต่ไรแล้วปะ
ใช่
อืม มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์อะเนาะเพราะว่าเขามาทางมาโซนเดียวกันเหมือนเรากับ เพื่อนบ้านข้างๆนั่นแหละคล้ายๆกัน
แต่จริงๆไม่น่าทะเลาะกันนะวัฒนธรรมมันก็แบบกลืนกันไปกลืนกันมาเนาะ
จริงๆใช่ถูกวัฒนธรรมมันกลืนกันอยู่
เอออีดอก อย่าบอกนะว่าเล่น รัสเซียนรูเล็ต
อะไรอยู่ในน่ะจริงด้วย
อ่ะจริงด้วย เออเลิศ บัฟไปหนึ่ง คนนี้ก็แสดงดีมากเลยเนาะ
อืม อ่า
ทำไมนางเหมือนจะร้องไห้อะ
แป๊บนึง
หรือนางเป็นลูกน้องไอ้นี่หรือเปล่า
รู้เมื่อกี้รู้แล้วว่า อินเนี่ยจะตายเพราะว่า มันหมุนไปสี่รอบแล้ว
เออ
ในลูกโม่นั้นน่ะมันมีอยู่ห้านัด
มันมีหกปะ ห้าปะ
ห้าใช่มันรอบที่ห้าก็ต้องเป็นนางแล้ว
ห้า
นางไม่ยอมตายนางไม่ยอมนี่นางเลยชี้หน้าพระเอกเมื่อกี้ ทำไมฉันรู้เรื่องปืน
ปืน ฉันชอบ MV แบบเนี้ยมันเหมือนกำลังดูหนังเรื่องหนึ่งอะ
ใช่ มันเหมือนเราเรื่องอันเนี้ยดีฉันให้ฉันชอบ ให้10เลย เนี่ยเราเรื่องเหมือนหนังแต่เป็น MV
เนาะ
เหมือนปาธนพร ที่แบบ เราแบบว่า
เหมือนดอกออการตอง
ฮะ
ดอกออการตอง
<laughs> ไม่ใช่ มันเหมือน
เห็นไหม
เออเห็นไหมเออแล้ว
ทำไมเหมือนภาพยนตร์จริงด้วย
เออเหมือนภาพยนตร์
ฉันว่ามันคืองานศิลปะอันนึงเลยนะเนี่ย ทั้งสีการแบบจัดแสงอย่างเงี้ย ฉากเฉิบคือดีมา
ใช่ใช่
ก
มันดูเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งจริงๆมันดูเหมือนดูหนังเลยอ่ะ ดูหนังเลยเรื่องหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ยดิดูดิกี่นาทีเนี่ย7 นาทีครึ่ง7
แค่7 นาทีเอง
นาทีครึ่งเหมือนเราเหมือนเรา
เฮ้ยมันดูหนังเหมือนดูหนังไปเรื่องหนึ่งเลยนะเมื่อกี้
เนาะ เหมือนดูตอนหนังตอนที่มันไคลแม็กตอนท้ายแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เออเหมือนกูรู้เรื่องทั้งหมดของมันเลยอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ย้ำนะคะใครที่อายุ18ต่ำกว่า18ยังอยู่เนี่ยพวกหล่อนเนี่ย
จบแล้วนะคะ
ทำไมไม่ออกไปก่อนหน้านี้ก็บอกว่าภาพอันเนี้ยเขาจำกัดอายุดู
เรายังไม่รู้เลย <laughs> มีต้องกับ18หรือเปล่า
เขาจำกัดแม่
แต่ละ ไม่แต่ แกก็เขียนไว้เลยว่าอายุต่ำกว่า18ห้าม อันเนี้ยจำกัดอายุห้ามดูถูกแค่นั้นแหละเพราะว่ามันโหดร้าย
ห้ามดู ห้ามดูแต่ถ้าอยากดูก็ ให้โทรมาหลังไมค์
เรียกพ่อ <laughs> ให้เรียกพ่อเรียกแม่เรียกลุงเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเรียกพี่เรียกน้องมา
มันต่างกันยังไงวะพอมีผู้ใหญ่อยู่ผู้ใหญ่ก็เชียร์เออยิงมันเลยยิงมันเลยอย่างเงี้ยเขาจะ
ช่วยกันดู ไปสร้างไม่อาจจะเกิดความสามัคคีในครอบครัวแต่ก็อาจจะเกิดสร้างความรุนแรงในครอบครัวด้วยก็ได้
อ๋อ แล้วเหมือนหนังไทยอ่ะเอาปืนจี้หัวเงี้ยแต่เบอร์นะแต่รู้ว่าเป็นปืน
เออ แต่รู้ว่าเป็นปืนแต่
โดนบุหรี่อ่ะดูบุหรี่
เออหรือบุหรี่
แต่ควันขโมงเลย
เออแต่ก็รู้ว่าเป็นบุหรี่
ก็รู้ว่าเป็นบุหรี่
ก็รู้ว่าเป็นบุหรี่แล้วจะเซ็นเซอร์ทำไม
เออจะเซ็นเซอร์ทำไม
ต้องถามกองเซ็นเซอร์ไทยเอาจริงๆ
ก็ให้เขาเห็นไปเลยภาพใน ไอเนี้ยมันจะได้สวยๆแล้วก็กำกับไปเลยว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ฉันให้ 10
เนาะฉันก็ให้สิ
กับการถ่ายทอด
กับการถ่ายทอดกับการเล่าเรื่องฉันว่ามันคืองานศิลปะฉันชอบเอแบบนี้ฉันว่ามันเป็นงานศิลปะ
พี่ชอบอะไรอย่างเงี้ย พี่ดูเป็น พี่ดู ถ้าถามว่าเป็นงานศิลปะก็ใช่ ในช่วงที่แบบพอหลังจากที่เหมือนแบบว่าเริ่ม MV แล้วกลายเป็นเหมือนเล่าเรื่องพระเอก
อืม
มันดูแบบแปลกแปลกไป
ทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าพระเอกชื่ออะไรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าทางที่ไม่รู้นะแต่รู้ว่าไอ้ตัวนี้คือพระเอกกำลังต่อสู้ฝึกฝน
เออ
เพราะว่าโดนทำร้ายมาแล้วก็กำลังจะไปเอาคืนอันเนี้ยคือมันเล่าเรื่องแล้วรู้แล้วมันก็ไปจัดการอีตัวที่แทงมัน คนที่แรกในลิฟต์
เออ
เออไอ้นั้นไอ้ที่แทงแบบพี่บอกว่าเฮ้ยเล่นได้โรคจิตมากอะ
แล้วตากล้องก็ดีตัดต่อก็ดีอะไรก็ดีดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ แบบว่าแล้วใน7 นาทีน่ะคือแบบมันเล่าได้หมดเลยอะ
ใช่
จนไปกระถึงจนกระทั่งถึงอะไรวะ ถึงตอนที่แบบว่าจะไปเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันไปเนี่ยเออนั่นแหละคือแบบ
เออ
เฮ้ย ไคลแม็กอะ
ไคลแม็ก
ไคลแม็กก็คือดี
ดี
จริงๆ กระสุนใส่เม็ดเดียวยิงไปยิงมาปุ๊บเอาก็ไปวนที่ตัวร้ายตัวร้ายมึงต้องตายอยู่แล้วแต่มึงไม่ยอมตายก็ตกลงพระเอกก็
ใช่มึงโง่ไงมึงไม่ยิงตัวเองก่อนสองครั้งอะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมคือแค่นั้นเองแล้วแบบ เนี่ยเห็นไหม แต่ดีชอบในการเล่าเรื่องชอบในการเล่าเรื่องอันนี้คือ ในฐานะที่เรียนนิเทศมานะเอกการแสดงแล้วก็อะไรพวกสื่อโทรทัศน์พวกเนี้ยอันนี้ถือว่า
อืม
ถ้าฉันเป็นอาจารย์ ละครเรื่องนี้คือได้ที่หนึ่งละครสั้นเรื่องนี้นะคือได้ที่หนึ่งแน่ๆเอาจริงๆใช้ทำดีมากภาพสวย
อืม ใช่เขาทำดีมาก
ภาพสวย ให้ความรู้สึกให้ความรู้สึกอารมณ์ร่วมให้อารมณ์ร่วม
สามารถ ถ่ายทอด ถ่ายทอดมาให้คนดูได้แบบเต็มร้อยจริง
ใช่ใช่ให้อารมณ์ร่วมได้ดีมาก
ๆแหมแม่ก็ดูค่ายเขาหน่อย
ค่ายอะไร
SM นู้นนะ
โอ้ SM Town หรอ
เดี๋ยว
ว้ายตายแล้ว
SM Town นะคะไม่ใช่ไชน่าทาวน์มันจะมากะโหลกกะลาไม่ได้นะ
ถ้าไชน่าทาวน์ต้อง ไชน่าทาวน์ ข้าดิดา
โอเคนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพลง Thank you
ค่ะแล้วก็
Thank you for this Thank you for like Thank you for share Thank you for subscribe
thank you for subscribe <laughs> and thank you for look at us นะคะ
<laughs> นะคะสำหรับ MV นี้นะคะแล้วก็ถือว่าดีเนาะแล้วก็เดี๋ยว
ถือว่าดี
คำพูดในคำบางคำพูดในคลิปนี้นะคะบางช่วงบางตอนมันอาจจะมีคำพูดที่รุนแรงนะคะยังไงฝากด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราเป็น จะบอกให้ LGBT อ่ะเนาะมันก็ต้องมีเผลอมีพูดมีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติคือ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อะไร
มันติดปากอะนะทุกคน
อะไรที่มันดูว้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ว้าวเหมือนชาวบ้านเขาเราอาจจะอุ้ย
ใช่เราจะไม่ว้าวเหมือนเออ
อะไรอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นนิสัยที่ติดแล้วเราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครอยากจะให้คำแนะนำนะคะสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างอยากจะให้เราทำอะไรอยากจะให้เรา react คลิปไหนหรือว่ามีอะไรต้องปรับปรุงแนะนำกันมาได้เลยนะคะ
ค่ะหรือว่าเราอยากให้เราทำ challenge อะไร แปลกๆก็
แปลกๆแล้วก็แปลกไปแปลกมา
อะไรก็ได้
<laughs>
ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะเขียนกันมาเยอะเราจะทยอยตอบทุกคนเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการม่านแดงก็ต้องขอลาตัวลาไปแล้วก็ไปแล้วก็ตัวแล้วก็มาแล้วก็ยังไงแล้วก็ไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะบาย
โอเคนะคะ แล้วก็ลาแล้วก็ไปอ่ะ บ๊ายบายว่ะ